แบบฝึกอ่านสะกดคำ สระอไม่มีตัวสะกด อ่านสะกดคำ ก กอ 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 ก กอ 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 จ จอ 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 ต ตอ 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 บ บอ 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 ป ปอ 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 อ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  ขอ ขอ อ ขอ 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 อ ขอ ขอ หอ หอ อ หอ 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 อ หอ หอ สอ สอ อ สอ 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 อ สอ สอ คอ คอ อ คอ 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 อ คอ คอ งอ งอ อ งอ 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 อ งอ งอ ซอ ซอ อ ซอ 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 อ ซอ ซอ นอ นอ อ นอ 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 อ นอ นอ ยอ ยอ อ ยอ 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 อ ยอ ยอ ทอ ทอ อ ทอ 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 อ ทอ ทอ รอ รอ อ รอ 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 อ รอ รอ พอ พอ อ พอ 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 อ พอ พอ อ่านเป็นคำ มอซอ มอซอ งอแง งอแง จอแจ จอแจ งอขา งอขา ปีจอ ปีจอ สีซอ สีซอ ตะขอ ตะขอ สะตอ สะตอ มะละกอ มะละกอ อารีรอ อารีรอ ตาสีซอ ตาสีซอ มาพอดี มาพอดี ขอทาสี ขอทาสี ชะนีรอดู ชะนีรอดู ตาสีรีรีรอรอ ตาสีรีรีรอรอ เก่งมากครับ